สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมารีวิวฝากกันนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Artifact เป็นแบบปากกาลูกลื่นนะคะ ชื่อรุ่นของเขาก็คือตัว Hallmark สำหรับตัว Hallmark ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นตัวสี Satin Chrome นะคะ ซึ่ง สีลักษณะของตัวสีตัวด้ามนะคะ จะเป็นตัวสีออกเงินด้านๆแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ สอบถามกันมาว่าเอ๊ะตัวนี้นะคะซาตินนะคะต่างกับโคมเงายังไงนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเงินนะคะ สีเงินคล้ายกัน แต่ว่ามันเป็นเงินโทนด้านนะคะ เวลาตัดกันกับตัวแหนบก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ลักษณะของสีด้าม ตรงนี้ก็จะมีชื่อแบรนด์เขียนไว้อย่างชัดเจนนะคะ Artifact พร้อมกับในส่วนของโลโก้แบรนด์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราสลักชื่อจะได้เป็นโทนสีออกทองประมาณนี้นะคะ ส่วนการใส่ข้อความลงไปแล้วก็ชื่อฟอนต์เราสามารถเลือกได้นะคะ ระบุได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ เป็น keyword อย่างเช่น Happy Birthday Congratulation นะคะ เราก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันภาษาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะจีนเกาหลีอังกฤษไทยนะคะ ก็สามารถระบุได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ เวลาใช้งานเราก็เป็นการหมุนออกมานะคะ แล้วก็ในส่วนของเวลาการเปลี่ยนหมึกเราก็หมุนตรงนี้มาง่ายๆนะคะ ด้านในก็จะใช้เป็นตัวหมึกของ Artifact เป็นตัว Artifact Made in เยอรมันนะคะสำหรับตัวนี้ ซึ่งเวลาที่หมึกหมดนะคะ เราสามารถที่จะหาหมึกเปลี่ยนเป็น Artifact เองนะคะ เปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนขนาดได้ไม่ว่าจะเป็น M หรือ F รวมไปจนถึงนะคะ ใช้เป็นแบรนด์ของ Parker Pentel เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ลองดูอย่างตัวนี้เป็นของ Parker ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองใส่ดู Parker Pentel Rotring นะคะ ก็สามารถใช้ด้วยกันนะคะ กับแบรนด์ Artifact ที่เป็นลูกลื่นได้ เห็นไหมนี่นะคะ นี่เราใส่ Parker ลงไปนะคะ ก็จะใช้ได้ไซส์เดียวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ เวลาที่เราซื้อโมเดลนี้ไปนะคะ เราจะหาหมึกตัวอื่นเปลี่ยนก็สามารถทำได้ไม่ยากนะคะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของตรงนี้ว่าจะไม่มีหมึกนะคะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวสี Satin Chrome ก็รุ่นนี้ทำออกมามีทั้งสีดำ สีเงินเงาเงินด้านนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูน้ำหนักของตัวด้ามรุ่นนี้กันนะคะ ว่าน้ำหนักเป็นยังไง ตัวนี้เป็นตัวโมเดลที่ขายดีของตัว Artifact เพราะว่าดีไซน์เขาคือไม่อ้วนแล้วก็ไม่ผอมจนเกินไปนะคะ น้ำหนักตัวด้ามจะอยู่ที่ประมาณ 26.98 กรัม ถือว่าน้ำหนักกำลังพอเหมาะสำหรับงานเขียนนะคะตัวนี้ แพ็กเกจกล่องของ Artifact ก็จะมาเป็นตัวสีข้างในบุกำมะหยี่แดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตีโลโก้ของ Artifact ด้านนอกก็จะเป็นตัวกล่องขาวแดงแบบนี้สวยงามนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังตามหาคลิปรีวิวนะคะของตัว Hallmark นะคะ ก็เรามีทั้งตัวรวมสีนะคะ แล้วก็แยกสีนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นตัวสีที่เป็นตัว Satin Chrome เฉพาะนะคะ ก็สำหรับ รุ่นอื่นๆนะคะของ Artifact สามารถกดย้อนหลังดูติดตามกันได้นะคะ ที่ YouTube ช่อง penbrandname สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดี